รัฐบาลไทย 1 เมษามาแล้วเด้อจ้า 1 เมษา 67 จ้า สำหรับงวดนี้กะเบิ่งเป็นแนวทางคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มีเข้ามีหลุดก็จั่งใด ถ้าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยกันเนาะจ้า งวดนี้รินจะได้ที่วิ่งรูด 4 กับ 0 เด้อจ้า งวดนี้รินจะได้ 4 กับ 0 บาดนี้เฮามี 4 หยังแน่เนาะจ้า งวดนี้รินก็จะได้ 40 46 49 45 ส่วน 0 รินได้ 0 หยัง รินก็ได้ 06 เด้อจ้า 09 05 จ้า นี่ล่ะจ้า งวดนี้จ้า แล้วงวดนี้รินจะมีเบิ้ลนำเด้อจ้า ติดเบิ้ลไว้นำเด้อ 99 กับ 66 จ้า งวดนี้จ้า เพราะว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะจ้าเนาะ เฮาเบิ่งเป็นแค่แนวทางซื่อจ้า เพราะว่าจั่งใดมันก็มีงวดเข้างวดบ่เข้าเนาะจ้าเนาะ งวดหลุดงวดบ่หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้างวดใดหลุดก็ได้เนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า แนวทางเด้อ เบิ่งเอาจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไปเลยจ้า จับเอาเลยมักตัวใดจ้า เพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรเลขตารางเลยจ้า มันก็เลยต้องหลายคู่จักหน่อยเด้อจ้า นี่ล่ะจ้า แนวทางงวดนี้เนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า รินก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้รินนำแน่เด้อจ้า ที่ช่องณรินทร์ ชาแนล จ้า